สำหรับกรอบการลงทุนที่พิจารณาเป็นโครงการเร่งด่วนที่สามารถดำเนินการได้ในปี 2558 ก็มีโครงการพัฒนารถไฟทางคู่รถไฟฟ้าภายในเมืองเพื่อแก้ปัญหาจราจรโครงการด้านถนนอากาศและการพัฒนาท่าเรือบางส่วนนะครับโดยสนข.เสนอให้ตัดโครงการลงทุนรถไฟความเร็วสูงทิ้งทำให้วงเงินลงทุนลดลงมาอยู่ที่ 2,400,000 ล้านบาทจากเดิมที่ประมาณไว้ 3 ล้านล้านบาท ซึ่งสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือสนข.และสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะหรือสบน.อยู่ระหว่างเร่งหารือถึงแหล่งเงินทุน จากก่อนหน้านี้ได้วางไว้ว่าจะนำมาจาก 3 ส่วนคือการตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีการกู้เงินและก็ให้เอกชนเข้ามาร่วมลงทุน และเมื่อได้ข้อสรุปแหล่งเงินทุนก็จะนำเสนอให้ทีมเศรษฐกิจคสช.พิจารณาวันที่ 19 เดือนนี้นะครับ ที่ผ่านมาคสช.ได้ย้ำถึงการดำเนินโครงการต่างๆที่จะต้องรักษาวินัยทางการคลัง ขณะที่สบน.ระบุว่าจากงบประมาณรายจ่ายปี 2558 จำนวน 2,500,000 ล้านบาทจะยังสามารถกู้หรือก่อหนี้ได้ถึง50%จากงบประมาณรายจ่ายหรือว่าสามารถกู้ได้สูงสุดกว่า 1,275,000 ล้านบาทครับ